อ่าก่อนผ่าตัดแก้ไขวันนี้จะอธิบายนิดนึงนะครับว่าเคสนี้จมูกน้องเขาสวยอยู่แล้ว นะครับซิลิโคนใส่เต็มที่แล้วนะครับน้องเขาอยากยกทรงแบบนี้นะ เปลี่ยนทรงครับให้มัน ปลายขึ้นแบบนี้นะครับ ซิลิโคนมันจะทำไม่ได้เพราะว่าซิลิโคนมันจะ ตกลงนะครับนะหมอจะยืดแบบนี้ให้ริมฝีปากมันยกริมฝีปากคือตรงนี้นะครับมันจะยกขึ้นอย่างนี้ นะครับอ่ะแต่จะใช้กระดูก นะครับแบบนี้นะครับนะ มายกคำตรงด้านหน้านะครับเพื่อให้ได้ จมูกทรงหวานๆแบบนี้นะครับเขาต้องการทรงแบบน่ารักแบบนี้นะครับใช้กระดูกซี่โครงแก้ไขเท่านั้นนะครับ นี่ติดเสร็จแล้วเนาะคุณหมอเอาซิลิโคนเก่าออกมานะก็ความโด่ง จากตัว ซิลิโคนมันไม่พอเพียงที่คนไข้เขาต้องการให้สูงนะครับคุณหมอก็ต้องใช้เป็นตัวซี่โครงนะครับนะเดี๋ยวลองดูรูจมูกข้างล่างหน่อยเนี่ย น่าเห็นมุมนะมุมรูจมูกยกขึ้นแล้วนะครับ นะครับปกติถ้าเป็นซิลิโคนเนี่ยจมูกรูจมูกมันจะกลมกลมนะครับนะอันนี้ยก เรียวขึ้นมานะครับนะก็ได้ส่งที่คนไข้ น่าจะพอใจที่สุดแล้วนะครับนะโดยการใช้ กระดูกซี่โครงนะครับนะก็ มาปรึกษาแก้ไขคนนี้แก้ครั้งที่สามนะครับนะตัดสินใจใช้กระดูกซี่โครงเพื่อให้ได้ความต้องการของคนไข้คือให้ มี slope ตรงดั้งแล้วก็ให้ปลายมันพุ่งขึ้นมานะครับนะ ที่พฤกษาแกรนด์คลินิกนะครับ